สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 11 นาฬิกา พายุฤดูร้อนพัดถล่มที่จังหวัดกาฬสินธุ์ส่งผลให้บ้านเรือนพังเสียหายรวม 122 หลังคาเรือน ขณะนี้ทางจังหวัดกำลังเร่งให้การช่วยเหลือ นายภุชงค์โพกุดไสผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนางจารุวรรณโพกุดไสนายกเหล่ากาชาดจังหวัด และนายเดชาพลกล้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนำเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจความเสียหายหลังจากเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่อำเภอนาคู จนบ้านเรือนพังเสียหาย 122 หลัง ต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่น เบื้องต้นได้มอบถุงยังชีพให้ประชาชนที่ประสบภัยที่บ้านบ่อแก้ว บ้านจอมศรี และที่วัดนาคูเหนือในตำบลบ่อแก้ว ซึ่งหลังจากนี้จะเร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไป ที่จังหวัดเชียงราย นอกจากน้ำในแม่น้ำโขงจะลดระดับลงอย่างมากแล้ว แม่น้ำกกก็ลดระดับลงเช่นกัน ทำให้การเดินเรือเป็นไปด้วยความยากลำบาก จากการที่ฝนทิ้งช่วงติดต่อกันนานกว่า 2 เดือน ส่งผลทำให้แม่น้ำกกซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักที่ผ่านตัวเมืองเชียงราย เริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง โดยขณะนี้เหลือไม่ถึง 1 เมตร ทำให้มีเนินทรายและโขดหินโผล่ขึ้นมาหลายจุด ส่งผลกระทบต่อการเดินเรือโดยสารและท่องเที่ยว โดยเฉพาะการให้บริการระหว่างท่าเรือเชียงราย กับปางช้างบ้านกะเหรี่ยงรวมมิตร ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง ซึ่งจากการน้ำตื้นเขิน ร่องน้ำจึงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนขับเรือหางยาวรายหนึ่งกล่าวว่า ท่าเรือเชียงรายมีเรือหางยาวให้บริการรับส่งกว่า 30 ลำ แต่เมื่อน้ำแห้งเร็วกว่าทุกปี การเดินเรือจึงลำบาก และท้องเรือได้รับความเสียหาย หมดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมนับหมื่นบาทค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ นกเพนกวินในสวนสัตว์ที่ประเทศจีนร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีน โดยสวมใส่เสื้อสีแดงกันอย่างน่ารัก เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ฮาร์บินโพลาแลนด์ในมณฑลเฮยหลงเจียง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน นำชุดจีนโบราณสมัยราชวงศ์ถังมาสวมใส่ให้นกเพนกวิน 6 ตัวเพื่อร่วมฉลองวันตรุษจีน หรือวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีของชาวจีน ซึ่งจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ และภาพนกเพนกวินตัวน้อยๆในชุดสีแดงที่เดินต่อแตะเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนสวนสัตว์ ทั้งนี้ชุดจีนโบราณสมัยราชวงศ์ถัง นิยมนำมาสวมใส่ในเทศกาลตรุษจีนมีหลากหลายสีสัน อย่างไรก็ตามสีแดงได้รับความนิยมมากที่สุด เนื่องจากตามคติความเชื่อของชาวจีนนั้น สีแดงเป็นสีแห่งโชคลาภและความเป็นสิริมงคล พบกับข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา 12 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
ดนตรีในสวน 19 กุมภาพันธ์นี้ ขอต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกับบทเพลงอันไพเราะในชื่อตอน ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งในเทพธิดาดอย พบกับแพทย์หญิงพันธิวา สินรัชตานันท์ เจินเจิน และนักร้องดาวรุ่งกรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์
วนไปภายในสายวารี